สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับช่องฟ้าฟ้าทัน วันนี้นะคะเราจะมารีวิว 10 ขนมใน Top Market ที่เราไม่เคยกินมาก่อนและที่สำคัญเราเลือกซื้อมาเพราะแพ็กเกจล้วนๆ โดยที่ไม่รู้ว่ารสชาติด้านในเป็นยังไง เราหยิบใส่ตะกร้าจ่ายตังค์แล้วมารีวิวกันเลยค่ะ เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงกันนะคะ เราจะเริ่มรีวิวเลย แต่ฉันรู้นะ พวกเธอมองอะไรกันอยู่ มองนี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหมเป็นสิวอะแล้วสิวต้อง
ขึ้นทุกครั้งเวลาถ่ายคลิปไม่ก็ทุกครั้งที่ต้องไปถ่ายงานนู่นนี่นั่นขึ้นทำไมเรื่องวันขึ้นไม่ได้หรอวันที่อยู่บ้านแบบไม่ต้องทำอะไรค่อยขึ้นวันนั้นเอาแต่ชอบขึ้นอะไรแบบเนี้ยแต่ก็ช่างมันทุกคนเราไม่แคร์
โอเคเลิกบ่นก่อนละกัน ช่างมันเรื่องสิวเดี๋ยวก็หาย มาเราจะมาเริ่มชิ้นแรก เดี๋ยวก่อนทุกคนก่อนจะเริ่มชิ้นแรกเราจะบอกว่าหลังบ้านเราอะเขาแบบเป็นฟาร์มไก่ขายไก่อาจจะมีแบบรถบรรทุกแบบ ผ่านไปผ่านมาถ้าเกิดเสียงดังก็ขออภัยด้วยนะคะ เราจะมาเริ่มชิ้นแรกกันเลย เราจะเริ่มจากชิ้นที่ใหญ่ที่สุดละกัน เป็นชิ้นนี้ละกัน ออกมายากจัง เรามาเริ่มชิ้นแรกกันเลย ตัวนี้ก็คือ El Sabor Natural Chip รสชีส เป็นขนมข้าวโพดแผ่น ของประเทศกรีซนะทุกคน เป็นขนมนำเข้า หน้าตาประมาณนี้น่ารักมาก ที่เราเลือกซองนี้มาก็เพราะว่าเป็นคนชอบกินชีส แล้วก็บวกกับซองเป็นสีเหลือง ชอบสีเหลืองไง ก็เลยมาสักหน่อย ลองชิมกันว่าขนมจากประเทศกรีซจะอร่อยไหม อ้าว แกะยากนิดนึงเนาะ กลิ่นครั้งแรกก็คือไม่ได้หอมทุกคน กลิ่นมันเหมือน ข้าวอะ ข้าวหุงที่เรายังไม่ได้เอาไปหุงอะ ไม่ได้หอมชีสขนาดนั้น มาชิมกันเลยดีกว่า เอาแผ่นที่มันสวยๆหน่อยสิ แต่ถ้าดมใกล้ๆก็ได้กลิ่นชีสอยู่นะ ขออีกชิ้นหนึ่ง ก็ได้อยู่นะทุกคน ไม่ได้แย่ รสชาติมันแบบ เคี้ยวไปมันก็จะมันๆนิดนึง กลิ่นชีสไม่ได้ฟุ้งแรงขนาดนั้นนะ ก็ถือว่าใช้ได้ แต่นี่มันจะเป็นแบบ ไม่รู้อะ รู้สึกว่าแบบเนื้อสัมผัสตอนเคี้ยวไปมันหยาบๆหน่อย ไม่ค่อยละมุนเท่าไหร่ แต่ถือว่าใช้ได้ ก็ถือว่ากินได้ไม่แย่ เค็มกำลังดีนัวๆอยู่ ถ้ากินเริ่มกินแผ่นที่3ก็รู้สึกอร่อยอยู่ แต่ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรนะกับซองนี้ ต่อมาด้วยชิ้นที่2นะทุกคน อันนี้เป็นของวิเซนเต้วิดานหรือเปล่า <laughs> อ่านถูกหรือเปล่า เป็นขนมของที่ไหนเอ่ย เป็นขนมของประเทศสเปน เขาคือมันฝรั่งอบกรอบกลิ่นแฮมนะทุกคน หน้าตาเป็นอย่างนี้ เราชอบหน้าตาแบบนี้มากอะน่ากินอะ ไม่ได้แกะเลยดมกลิ่นละ เรามาลองชิมกันดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไง แกะยังไงเนี่ย วิอันนี้แกะง่าย โอ้โห กลิ่นไม่ได้เลย ทุกคนกลิ่นมัน แปลกๆนะกลิ่นอ่ะ กลิ่นมันเหมือนเมล็ดทานตะวันน่ะ นี่คือกินแฮมเหรอ ทุกคนนะทุกคนอยากให้ทุกคนได้กินอ่ะ มันเหมือนเมล็ดทานตะวันมากเลย แต่ไม่เป็นไร เราจะมาลองชิมกัน กลิ่นเหมือนเมล็ดทานตะวันจริงๆ วิแต่ว่าไม่ได้นะ เขาให้แผ่นใหญ่อยู่นะ กลิ่นมันคือเมล็ดทานตะวันนะ มันไม่ใช่เลแล้ว เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่มันฝรั่งแล้ว กลิ่นเหมือนเมล็ดทานตะวันจริง ชิมกันเลยดีกว่า อธิบายรสชาติยังไงดี คือมันก็ไม่ได้แย่ คือมันติดอย่างเดียว คือขนาดเรากินไป เราก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีกลิ่นทานตะวันในปากอะ เขาใช้น้ำมันทานตะวันทอดหรือเปล่า ใช่ทุกคน เนี่ยเขาบอกว่ามีน้ำมันจากเมล็ดทานตะวัน ทำไมอะ ทำไมต้องน้ำมันทานตะวันมาทอดอะ กลิ่นเลไม่ได้กลิ่นเลเลย เป็นกลิ่นทานตะวันหมดแล้วตอนเนี้ย คือรสชาติมันไม่ได้แย่ทุกคน คือมันก็เค็มๆ มีกลิ่นแฮม แต่ว่ากลิ่นที่มันดึงขึ้นมาเลยอะ มันคือกลิ่นของเมล็ดทานตะวันอะ เขาว่าถ้าเกิด เปลี่ยนน้ำมันในการทอดสักนิดหนึ่ง ก็น่าจะอร่อยเลย เพราะว่ามันเป็นกลิ่นทานตะวันน่ะทุกคน ยังไงก็คือเหมือนกินทานตะวันทอดกรอบ ไม่ผ่านนะสำหรับเราอันเนี้ย เพราะกลิ่นมัน ทานตะวันอะ เปลี่ยนค่ะทุกคนเปลี่ยน มาต่ออันที่3เลยดีกว่าทุกคน นอกจากที่ตอนนี้คือกลิ่นน้ำมันทานตะวันติดเต็มปากไปหมดแล้ว อันนี้เป็นของแบรนด์ Lawrence นะคะ เป็น Crunch Chip รสชีสแล้วก็หัวหอม คือไอ้แบรนด์เนี้ยเราเคยกินแล้วนะ แต่ว่าเคยกินอีกรสหนึ่งจะเป็นรสเกลือป่ะ จำไม่ได้ที่มันเป็นสีฟ้าๆ แต่ยังไม่เคยกินรสนี้ก็จะมาลองกันดู เอ้ย แกะง่าย ก็กินเหมือนเลทั่วไป กลิ่นแบบหัวหอมตีขึ้นมาเลย ตีขึ้นกว่าชีสอีก อันนี้น่าจะอร่อยนะคะว่า ต้องแบบนี้สิเล อันนั้นไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่เลแล้วเมื่อกี้ อันนี้อร่อย เค็มๆ อร่อยดี อร่อย อันนี้อร่อย อันนี้ให้ผ่าน แต่ว่ากลิ่นหัวหอมก็จะแรงกว่าชีสอยู่ดีนะ ถ้าใครไม่ชอบกินหัวหอมก็จะกินรสนี้ไม่ได้เท่าไหร่ แต่อร่อย อร่อย เค็มเค็ม เค็มเค็มนัวนัว ได้ได้ อันนี้ผ่าน เราไปต่อชิ้นต่อไปดีกว่า เรามาต่อด้วยขนมอันที่4กันเลย ก็คือของแบรนด์เดราลิต้า เขาเป็นขนมอบกรอบโฮลวีตรส original เป็นข้าวโอ๊ตนะทุกคน เป็นของที่ไหนเอ่ย อ๋อ เป็นของไทย อันนี้เป็นของ จังหวัดอะไรอะ ทำที่ไหนเอ่ย สมุทรสาครนะคะทุกคน อันนี้ทำจากสมุทรสาคร เป็นขนมข้าวโอ๊ตนะคะ ข้าวโอ๊ตแผ่น หนทางสู่ความผอมในการกินขนมละ เอามาลองกันเลยดีกว่า อันนี้ก็แกะง่าย กลิ่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่เราต้องมาชิมกันเลยแล้วกัน นี่หน้าตามันเป็นอย่างนี้ ก็กลิ่นข้าวอะ แต่พอดมใกล้ๆก็แทบจะไม่ได้กลิ่นอะไรเลยนะ ทุกคน มัน จืดมาก ทำไมเอ่ย ทำไมมันจืดขนาดนี้ แต่ก็มี เอ้ย แต่มันก็เค็มๆติดปลายอยู่นะ อ๋อ เพราะว่าเขาใส่โซเดียมน้อย เขาใส่ประมาณ 5% ถือว่าก็ได้อยู่แหละ <laughs> ก็แบบ healthy healthy อะเนาะ ขนม healthy ก็ได้อยู่ทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ ทุกคนมันเป็น แป้งข้าวสาลีเนาะ ไม่ใช่ข้าวโอ๊ต ไปเรื่อยหนึ่งละ มันไม่ใช่ข้าวโอ๊ตนะทุกคน น่าจะเป็นแค่แป้งข้าวสาลี ไม่มีข้าวโอ๊ต เข้าใจผิดไปเองหนึ่งประการ ก็ได้อยู่ถ้าใครอยากกินขนม healthy ที่มัน ไม่ทำลายสุขภาพ แต่รสชาติมันก็จะไม่เหมือนขนมที่แบบ เด่งเลอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ใส่ผงชูรส อ๋อ นี่ไง นี่ไงที่เขาบอกว่าไม่ใส่ผงชูรสด้วย แล้วก็ไม่มีผงกันเสีย แล้วก็ไม่มีไขมันทรานส์ ก็ได้อยู่ ถือว่าเป็นทางเลือกสุขภาพที่ดี อันนึง และขนมอันต่อไปดีกว่า มาชิ้นที่5กันดีกว่า อันนี้เป็นของอะไรเอ่ย ไฮไทยเหรอ แต่มันมีสัญลักษณ์คาบี้นะ เป็นเครือคาบี้ปะ แต่ว่าชื่อขนมไฮไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจ เขาเป็นขนมมันหวานอบกรอบ ที่เราเลือกอันนี้มาเพราะว่าชอบกินมันหวาน ก็เลยมา ลองกันเลยละกัน อันนี้แกะยากมาก
A few moments later.
คือเราไปตัดซองขนมมาทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้มันดึงไม่ออกก็เลยใช้กรรไกรตัด กลิ่นก็ไม่แย่นะ แต่ก็แปลกๆอยู่อะ หรือว่ามันเป็นกลิ่นมันหวาน หวานมาก น้ำตาลเยอะเหรอ 10 กรัม เยอะไหมอะ 10 กรัมถือว่าเยอะไหมอะ ไม่รู้อะ แต่มันหวานอะ แต่มันมีกลิ่นเหมือนน้ำผึ้งเลย เขามีน้ำผึ้งหรือเปล่า ไม่มีนะ ไม่ได้บอกว่ามีส่วนผสมของน้ำผึ้ง รู้ละทุกคนมันเหมือนอะไร มันเหมือนขนมโดเรมี ทุกคนเคยกินปะ ที่หน้าซองมันเป็นรูปโดเรมีอะ เหมือนกันเลย ก็ไม่ถือว่าไม่ได้อร่อยขนาดนั้นอะ ก็ถือว่าก็กินได้ แต่มันหวานไปนิดนึง ไปอันต่อไปดีกว่า มาต่ออันที่6กันดีกว่า อันนี้เป็นของแบรนด์ Mission เหรอ Tortilla Chip รสบาร์บีคิว มันเป็น แผ่นแป้งข้าวโพดอบกรอบรสบาร์บีคิว มาชิมกันเลยดีกว่า ที่กินมานี่แต่ละอันก็คือยังไม่มีอะไรถูกใจขนาดนั้นเลยนะ อุ๊ย แกะไม่ออกอีกแล้ว อ่ะ ออกละ โอ้ อันนี้คือกลิ่นบาร์บีคิวจริงๆเลย กลิ่นบาร์บีคิวแบบลมควันอะ อ๋อ เป็นเหมือนเมื่อกี้เลยของแบรนด์อะไรนะ โซบอนปะ จำไม่ได้ละ เหมือนชิ้นแรกอะ เป็นแบบข้าวโพดแผ่นอบกรอบ ทอดกรอบ อบกรอบอะไรเนี่ย <laughs> ทอดกรอบ อันนี้เหมือนจะเหนียวกว่าอันแรกนะ แล้วก็แต่เนื้อมันจะดูแบบละเอียดกว่า แต่จะติดเหนียวนิดนึง ก็กินได้ไม่แย่เหมือนกัน แต่ก็แปลกๆ ทำจากข้าวโพดแท้ 100% เหมือนกัน นี่ผลิตจากที่ไหนอ่ะ ประเทศจีนนะทุกคน ผลิตจากประเทศจีน ก็ได้อยู่ กินเพลินๆแล้วกัน แต่เขาทำรสชาติมาได้กลมกล่อมอยู่นะ แต่ตัวแป้งของมันอะแอบเหนียวไปนิดนึงกับ เหนียวนั่นแหละ เหนียว มันไม่ได้กรอบเท่าที่ควร เหมือนอันนั้นมันกรอบกว่า ขอโทษด้วยนะทุกคน ถ้าเกิดว่าพูดควบกล้ำไม่ชัด รู้สึกว่าเป็นคนที่พูดควบกล้ำไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เราไปต่อซองต่อไปดีกว่า มาต่อด้วยซองที่7แล้วนะทุกคน อันนี้ก็คือยี่ห้ออะไรอะ ของยี่ห้อ Terrace เป็นรสชีส Flavor Potato Chip <coughs> หน้าตาเป็นอย่างนี้ โอ้อันนี้แบบโซเดียมศูนย์เลยนะ โซเดียมศูนย์แล้วเป็นรสชีส ทุกคนว่ามันจะ กินได้ไหม <laughs> กินได้ไหมนะ แกะไม่ออก ไม่เป็นไร เมื่อกี้บี้กรรไกรมาไว้แล้ว เราก็จะมาชิมกันเลยว่า คนพูดตามตรงได้ไหม กินเหมือนอาหารป่า กินเหมือนอาหารป่าเลย ไหนชิมดีกว่า แต่เขาให้มาแผ่นใหญ่อยู่นะ นี่คือแผ่นของมัน แต่มันอร่อยอยู่นะ ทำไมอ่ะ ทำไมโซเดียมศูนย์แต่ทำไมเค็มอ่ะ เขาใส่อะไรอ่ะ ใส่อะไรเอ่ย อ้าว มีเกลือ 1.5% แต่โซเดียม 0% คืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ ช่างมันเถอะ แต่ว่าถือว่าใช้ได้นะทุกคน อร่อยอยู่อันเนี้ย ก็ว่าแหละ มันติดกลิ่นอันนี้ด้วย กลิ่นของไอ เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่มัน เอาตกแต่งจานในสปาเกตตี้อะ เรียกว่าอะไรนะ คิดแป๊บ คิดแป๊บ คิดไม่ออกอันนึงนะ ไม่รู้ว่าทุกคนคิดไม่ออก ไอใบเนี่ย ใบเนี่ย เขาเรียกว่าใบอะไรสักอย่าง แต่กลิ่นอันเนี้ยคือแบบฟุ้งเลย บวกกับ แต่กินเข้าไปคือได้กลิ่นชีสจริงๆ ได้รสชีสจริงๆ อร่อย อันนี้อร่อย แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบใบนี้ก็จะไม่ชอบเลยนะ เพราะกลิ่นนางแรงอยู่ ถือว่าให้ผ่านแล้วชอบอันนี้ ไปอันต่อไปดีกว่า ต่อด้วยอันที่8นะทุกคน อันนี้เป็นของแบรนด์ Tins เหรอ ใช่ไหม Tins น่าจะใช่ อันนี้คือมันฝรั่งอบกรอบ ก็คือคงยังเป็นรสชีสแล้วก็หัวหอม คือเราจะไม่ห่างหายจากรสชีสไปเลย เพราะชอบกินรสชีสมาก อันนี้เป็นของประเทศอะไรอะ ออสเตรเลีย เรามาลองกินกันดีกว่า อุ้ยอันนี้แกะง่าย อันนี้หอม หอม หอมเลย แผ่นใหญ่อยู่นะ แผ่นใหญ่มากอ่ะ อันนี้อร่อย มันจะแบบ ไม่รู้ชอบกินมันจะไม่เหมือนอันนี้นะคนรสชาติคนละแบบเลยอะ อันนี้มันจะให้แบบ feel เลรสหอ sour cream ของเลใช่ เลรส sour cream อะซองสีฟ้าฟ้า ใช่ไหมฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงิน เขียวน้ำทะเลหรือเปล่านั่นแหละ ซองคล้ายๆกันเลยรสชาติซองนี้แต่ไอซองเนี้ย มันจะมีความแบบ ตอนแรกที่คิดว่าเนี้ยหัวหอมอ่ะมันฟุ้งแล้วนะอันเนี้ยฟุ้งกว่าแล้วนี่กลายเป็นติดเค็มกว่าไปเลยอันนี้จะเค็มกว่า โซเดียมน่าจะเยอะกว่าหรือเปล่าว่าละเพราะว่าโซเดียมอันเนี้ย600มิลลิกรัม และโซเดียมอันนี้แค่390แต่อร่อยทั้งคู่นะทุกคนแต่นี้จะติดเค็มกว่านิดนึงและอันนี้จะ รสชาติของหัวหอมฟุ้งกว่าแต่ถือว่าผ่านทั้งคู่ ไปหากินได้2อันนี้ อ้าว เรามาถึงชิ้นที่9กับชิ้นที่10แล้วนะทุกคนอันนี้คือเป็นแบรนด์เดียวกันนะแต่มันเป็นแค่คนละรสชาติเราซื้อมา2อันเพราะเห็นแพ็กเกจน่ารักอะน่ารักมากเลย มันเป็นแบรนด์ของอะไรเนี่ยของทีโมเล่ทีโมเล่ทีโมเล่สักอย่างหนึ่ง <laughs> เป็นของแบรนด์ไทยนะทุกคนผลิตที่สมุทรสาคร ทั้ง2อันเลย เป็นอะโวคาโดอันหนึ่งแล้วก็อันนี้เป็นอัลมอนด์ ก็น่าจะเป็นขนม healthy หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เขาเอาทำออกมาในแบบเหมือนเลอะเป็นแผ่นเหมือนเล เราจะมาชิม อะโวคาโดก่อนละกัน แกะไม่ได้อีกแล้วใช้กรรไกรดีกว่า กลิ่นก็ไม่น่าดูเหมือนกันนะทุกคน ไม่แย่แต่ก็ ไม่ดีกว่า <laughs> แข็งอ่ะ แข็ง แปลกๆ ทุกคนเราขอพูดได้ไหมเราไม่ได้พาดพิงถึงแบรนด์นะแต่แบบมันแอบกินเหมือนอาหารปลานิดนึง <laughs> อาหารปลาดุกอะที่เราแบบเอาไปให้ปลา ก็แปลกๆดีทำจากอะโวคาโด ก็แปลกๆขอกินอีกชิ้นหนึ่ง แข็ง <laughs> แต่มันดูหอมเนยเนาะ ใส่เนยไหมเนี่ยไม่ได้ใส่เหรอ ก็แปลกๆกับทุกคน เรามาชิม อัลมอนด์ดีกว่า อัลมอนด์นี่มันเป็นรสบาร์บีคิวเอ้ยเราลืมอ่านว่ามันเป็นรสอะไรอะ อะโวคาโดเป็นรสชีสนะทุกคนแต่ก็เป็นรสชาติที่แปลกดีไม่เคยกิน เป็นไงนะ ชิมกันนะ แข็ง อันนี้เค็มอ่ะหรือว่ามันเป็นแผ่นที่ เค็มจริง แต่เราว่าเราชอบรสนี้มากกว่าอะโวคาโดอ่ะ แบบกลิ่นบาร์บีคิวเขาฟุ้งจริง แต่มันก็แข็งอะ <laughs> เป็นรสชาติที่ไม่เคยกินเหมือนกัน แปลกๆเลย แต่อันนี้อร่อยตรงที่แบบ พอเราเคี้ยวไปเรื่อยๆอ่ะ มันๆอ่ะ มันๆของแอลมอนด์แน่ๆเลย ได้อยู่อันนี้ทานอยู่ ก็แข็งอยู่ <laughs> แข็ง โอเค ก็จบไปแล้วนะคะ กับการรีวิวขนม 10 อย่างใน Top Market ที่เราไม่เคยกินมาก่อนเลย ก็มีทั้งอร่อย แปลก กับที่แบบ อย่าหากินเลยดีกว่า ยังไงก็ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็แชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วย และที่สำคัญคือถ้าเขาอ่านอันไหนผิด หรือว่าพูดอันไหนผิดไป หรือว่าพูดคำควบกล้ำไม่ค่อยจะถูก เพราะเป็นคนที่พูดไม่ค่อยชัด <laughs> ขอโทษด้วยนะคะ จะพยายามปรับปรุงแล้วก็แก้ไขนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บาย <laughs> ไปไหนเอ่ย